สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก็สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับวันที่สิบสี่เมษายนก็วันคลิปลงหรือเปล่าหรือว่าวันที่สิบห้าไม่รู้แต่ว่าผมอัดวันที่สิบสามนะครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังนะครับวันนี้ ผมจะมารีวิวหนัง ที่เข้ามาเมื่อวันที่สิบสามพอดีนะครับนั่นก็คือ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore นะครับสัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore นะครับ ผมดู วันที่สิบสามเลยนะครับวันที่มันเข้าเลย แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นวันหยุดและคนแม่งเยอะชิบหายวายวอดนะครับก็กลัวโควิดชิบหายเลยครับอ๋อใช่ใช่มันมีแฟนคลับของ แฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ด้วยค่อนข้างหนาเอาเรื่องเลยนะครับ ก็กลัวโควิดเอาเรื่องอยู่นะคนแม่งเยอะจริงๆครับ เยอะมากๆเยอะแบบโอ้โหแน่นโรงอะครับ แต่บอกตรงๆนะผมเอาตามเว็บมะเขือเทศเลยนะ Rotten Tomato นะครับผมเอาตามนั้นเลย นะครับก็ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นมะเขือเทศเน่า ก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้เออไม่ได้แย่ ไม่ได้ดีเกินไปแต่ว่าดีกว่าภาคก่อนดีกว่าภาคสองนะครับดีกว่าภาคสองขึ้นมา ตรงที่มันยังมีการเล่าเกี่ยวกับสตอรี่ จริงๆของมันเกี่ยวกับสัตว์ วิเศษเกี่ยวกับ ดัมเบิลดอร์นะครับไม่เหมือนกับภาคก่อนๆที่ เส้นเรื่องยุ่งเหยิงเล่าก็ไม่ตรงประเด็นสักเท่าไหร่นะครับก็ตามชื่อเรื่องจริงๆเลยนะครับการเล่าของภาคนี้นะ แต่ก็ยังคงไม่ลงลึกอยู่ดีครับสรุปความลับของดัมเบิลดอร์แน่เหรอผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ลงลึกวะ คือเล่าไม่ลึกมันไม่เน้นเรื่องอื่น มันไม่เน้น เรื่องเออเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เน้นเรื่องของสัตว์วิเศษอะไรมากแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องของดัมเบิลดอร์อะไรมากนะครับมันเน้นเรื่องอื่นมากกว่าสิ่งที่ควรเน้นจริงๆมันไม่เน้นครับ แต่บรรยากาศกลิ่นอายเนี่ยให้ความแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่นะครับพอสมควรเลย แต่ก็ติดที่เนื้อเรื่องครับ ติดที่เนื้อเรื่องอยู่ดีว่าทำไมไม่ลงลึกทำไมถึงไม่เน้นสิ่งที่ควรเน้น ตัวเนื้อเรื่องตัวเนื้อหาดันไปเน้นส่วนที่มันไม่เข้ากับธีมของเรื่องที่ตั้งเอาไว้เลยสัตว์มหัศจรรย์อันนี้โอเคครับภาคนี้มันเข้าธีมบ้าง เออ ก็พอสมควรนะครับแต่ก็ยังหลุดธีมอยู่ดีนะครับเพราะมันเน้นเรื่องอื่นความลับของดัมเบิลดอร์อันนี้เข้าธีมเข้าธีมแบบ เน้นๆแต่ ไม่เน้นมากมันเข้าๆออกๆแล้วสุดท้ายก็ไปเน้นเรื่องอื่นอยู่ดี ไม่ลงลึกอะไรเลย คือว้าวกับ ซี จี นะ พัฒนาขึ้นเยอะครับ ว้าวกับฉากแอคชั่นนะ แต่รู้สึกว่าแอคชั่นแม่งน้อยแล้วไม่สุดเลยว่ะ แต่ต่อให้ว้าวแค่ไหน แต่ด้วยความที่มันหลุดธีม มันก็รู้สึกเหมือนอยาก เหมือนกับหนังเนี่ยมันอยากให้เราโฟกัสเรื่องอื่น มากกว่าชื่อเรื่องที่ตั้งเอามาเท่ๆอ่ะ เออ มันอยากให้โฟกัสเรื่องอื่นครับ เหมือนแบบ เออ ตั้งมาเท่ๆอ่ะ ชื่อเรื่อง โฟกัสเรื่องอื่นเถอะ นะ อืม เหมือนทำแบบนั้นครับ เนื้อเรื่องก็เอาโดยรวมนะ โอเคเลย ไม่ได้ ไม่ได้แย่ ดีด้วย ดีด้วยซ้ำครับ ดีเลยด้วยซ้ำ เนื้อเรื่องถือว่าดีเลย แค่เนื้อเรื่อง เนื้อหามันหลุดธีม เท่านั้นเอง ถึงไม่หลุดเท่าภาคสอง แต่ก็หลุดอยู่ดีครับ ดีกว่าภาคสองด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ได้เล่าครึ่งๆกลางๆ เอ่อ ครึ่งๆกลางๆ ขาดๆเกินๆ เหมือนภาคสองไปซะทุกเรื่อง แต่ก็ยังงงกับตรรกะตัวละครอยู่ดีครับ ในภาคสองก็งงอยู่แล้วครับ ตรรกะตัวละคร อันนี้ก็งงครับ งงมากด้วย แต่ แต่ถ้าเทียบกับภาคสองก็ ก็ไม่มากกว่าภาคสองนะผมว่า ก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอย มันมีในตัวอย่าง ที่แม่มดมาง้อเจคอบอะครับ สุดท้ายพูดประโยคเดียวครับ <coughs> พูดประโยคเดียว เจคอบบอก อ่ะอ่ะก็ได้ ก็ได้ อืม เซาซีจัง ไปก็ได้วะ อืม ไม่เล่นตัวหรอกนะ แค่อยากให้คนมี มีคนมาชวน <laughs> คืออันนี้ผมเติมเองนะครับ เติมเองครับ ในความรู้สึกนะ เติมเองไม่มีในเรื่องนะครับ มันไม่ได้พูดนะ เออ ผมรู้สึกแบบนั้นครับ คือแบบ เอ้า ได้เหรอวะ คือพูดประโยคเดียวมึงไปเลย ทั้งๆที่เหมือนมันจะมีอะไรอีกเยอะ ให้เล่าต่อเยอะ ให้มันลงลึกอีกเยอะ ไม่ ไป จบ ไป ไปก็ได้ ไป ประโยคเดียว เออ กูเปลี่ยนโลกได้ ไป ไปด้วย ยอม เอ้า คือตรรกะอะไรวะ แต่ตัวละครเจคอบแม่ง ก็ตัวฮานะ ตัวฮาจริงๆเลย ผมชอบตัวนี้มาก นะครับ มันไม่เหมือนภาคก่อนๆครับ ภาคก่อนๆเจคอบคือบทน้อย บทแบบน้อย ไม่ได้เพิ่มบทบาทอะไรเลยครับ บทแม่งน้อยน้อย ภาคนี้ถือว่าเยอะ เขาเพิ่มบทบาทให้ตัวละครนะครับ ภาคนี้ก็ยังถือว่าฮาเป็นตัวละครที่ชอบมากๆ ส่วนเรื่องการเกลี่ยบทของแต่ละคนเนี่ยบอกเลยไม่ได้ดีอะไรมาก บทจะเด่นก็คือเด่นเลย บทจะจางแม่งก็จางหายไปเลยครับ ตัวละครจากภาคก่อนหลายตัวมากนะครับ ที่เด่น ที่เด่นในภาคก่อนนะ มาภาคนี้แม่งหายไปเลย บางคนนี่แม่งมาฉากใหญ่ๆสองฉาก ฉากละห้าถึงแปดนาที ห้าถึงสิบนาทีได้นะครับ ประมาณนั้นเลยครับ เสร็จแล้วก็จบตัดบทแม่งเลย ไปไหนก็ไป โผล่ออกมาแต่ละทีตัวประกอบ พอโผล่ออกมาแต่ละซีนแต่ละฉากนี่กลายเป็นตัวประกอบราศีไม่จับแล้วมันหมดราศีไปเลยครับ ส่วนตัวละครกรินเดลวันเนี่ย นักแสดงท่านนี้อย่าเทียบกับป๋าเดฟครับคนละแนวกันครับ คือจอห์นนี่เดฟเนี่ยอีกแนวหนึ่งครับคนนี้อีกแนวหนึ่งครับคนนี้จะออกดูดุดุเข้มเข้มโรคจิตหน่อยๆนะครับการแสดงสีหน้าท่าทางการพูดผมว่าดีเท่าป๋าเดฟเลยติดแค่ สตูดิโอตัดออกไปเยอะหน่อย ไม่หน่อยเยอะเลยฮะตัดบทเยอะ ด้วย ด้วยความรู้สึกที่เราแบบอยากดูคริมเดวันให้มันเยอะกว่านี้กลายเป็นว่าแม่งตัดออกไปเยอะมากนะครับกลายเป็นว่าแม่งโผล่มาแต่ละทีคือ มันก็มีเสน่ห์แหละมันก็มีมิติมันก็ มันก็เออมันก็ชวนแบบเฮ้ยคนนี้มัน เหมาะกับการเป็นกรินเดลวันเหมือนกันนะ แต่ ด้วยความที่บทมันน้อยครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับโผล่มาแต่ละฉากละซีนนะ <laughs> สี่ห้านาทีหกนาทีมากสุดสิบนาทีนะครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้ว ตัดแบบตัดไวมากนะครับตัดจะแบบ จะตัดก็ตัดเลยอ่ะแต่เนื้อเรื่องแม่งเสือกเดินช้าแต่ตัวบทของตัวละครแม่งตัดทิ้งไปเลย คือจะตัดก็ตัดไปเลย มันเล่นไม่สุดนะครับ เอาง่ายก็ไม่รู้สึกไม่เต็มที่กับตัวละครกรีนเดลวันมาก เท่าไหร่ รู้สึกไม่เต็มที่ครับเหมือนยัง ชื่นชม ยังเสพตัวละครตัวนี้ได้ไม่เต็มที่ครับแต่ผมชื่นชมนักแสดงทุกคนนะทุกคนแสดงเข้าบทบาทมากๆนะทั้ง inner การแสดง inner ของตัวละครคือเขาเข้าถึงนะครับแต่ inner ของตัวประกอบคือไม่ถึงครับคิดจะตัดทิ้งก็ตัดทิ้งเลยแถมการตัดทิ้งตรรกะก็แปลกๆนะครับ คิดจะตัดก็ตัดไปเลย ตัวละครสำคัญสำคัญจริงๆที่เกี่ยวกับเรื่องจริงๆบทกลับน้อยมาก ข้อเสียเยอะแต่มุมกล้องการถ่ายทำการวางฉากทำมาดีมาก ซี จี ดีมาก ถ้าชื่อเรื่องและสตอรี่ ตั้งแต่ภาคแรกไม่เกี่ยวกับธีมที่วางไว้แต่แรกนะผมบอกได้คำเดียวเลยครับสนุก เนื้อเรื่องเข้มข้น แต่ มันดันคนไปคนมากไปจนมันจืดความเข้มข้นมันหายกลายเป็นรสชาติที่ไม่กลมกล่อม กลายเป็นความจางถ้าธีมมันเป็นแบบ เนื้อเรื่องการเล่าเรื่องที่ มันเข้ากับธีม พวกนี้อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันจะ ดีมากๆไม่หลุดธีมดีมากๆแต่มันหลุดธีมก็แค่นั้นเองครับ แต่ก็ไม่หลุดเท่าภาคสองนะสัตว์มหัศจรรย์เนี่ย <laughs> ไม่หลุดเท่าภาคสองนะครับเพราะว่า เพราะว่า ภาคนี้เนี่ยมันประณีตขึ้นปรับสมดุลเนื้อเรื่อง ขยายปมปัญหาเพิ่มสเกลให้มันใหญ่ขึ้นลดทอนบางจุดจนมัน ค่อนข้างกลมกล่อมขึ้นมาแล้วนะครับจากที่ดูช่วงกลางๆเรื่องเนี่ยมัน คนละรสชาตินะครับรสชาติมันจะ เข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นจนกลางเรื่องคือกลายเป็นเข้มข้น นะครับเข้มข้นเข้มข้นแต่ว่าช่วงต้นๆหนังเนี่ยมันจะจืดไปนิดนึงมันคนไม่ได้ที่นะครับแล้วพอกลางๆเรื่องไปสักระยะหนึ่งมันจะเริ่ม อยู่ๆแม่งเริ่มหลุดรสชาติรสชาติแม่งหลุดหายไปเลย จู่ๆแม่งไม่อร่อยเฉยเลยครับ แล้วอยู่ๆเนี่ย ใกล้ๆท้ายเรื่องแม่งเติมส่วนสำคัญเติมส่วนที่มันเข้ากับธีมเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยค่อนข้างกลมกล่อม อืมค่อนข้างกลมกล่อมถือว่าครบรสครับ ครบรสนะครับ เปรี้ยวอมหวานขม มาหมดนะครับ ค่อนข้างกลมกล่อมไม่ได้กลมกล่อมอะไรมาก นะครับ มันก็เพิ่มความเข้ากันและกันของหนังได้ดีนะครับมันไม่เหมือนภาคสองมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ นะครับ Easter egg เยอะ เยอะมาก ใครเป็นแฟนแฮร์รี่ ต้องมีกรี๊ดแตกบ้างผมบอกเลยว่าแฮ เอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเอ่อ Easter egg ของเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์โคตรเยอะ เยอะมากใครจับได้ ใครมองเห็นคือมึงเอ้ยต้องมีจิกบอกกันบ้างนะครับ นะ แถมพล็อตเรื่องก็ปรับกราฟมาได้ดีด้วยครับสมดุลพอสมควร นะครับไม่เหมือนภาคก่อนนะครับที่มันยุ่งเหยิงเส้นเรื่องมั่วซั่วไปหมดนะครับ ทั้งมีทั้งการเมืองแทรกเข้ามาทั้งพล็อตตัวละครที่มีการเพิ่มบทจากภาคก่อนเจคอบอะไรพวกนี้ทั้งยังอุบอิบรายละเอียดความลับของตัวละครบางตัวละครไว้ไปเล่าในภาคต่อได้อีกก็ถือว่าทำได้ดี บางตัวละครก็ไม่จำเป็นก็ตัดบททิ้งไปก็เออก็ไม่ได้แย่อะไร ไม่ไม่ได้อะไรมากนะครับถือว่าวางมาดีจริงๆครับก็ อยากจะพูดอีกเยอะมากครับเลย อยากจะพูดพูดเยอะเลยครับแต่ขอสั้นๆเลยครับ ขอติ เรื่องเหตุการณ์ที่อยู่ๆมาเชื่อมโยงกันแบบได้ยังไงวะอยู่ๆมึงเชื่อมกันได้ไงวะ เออเหตุการณ์ของเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยอยู่ๆมันเชื่อมกันได้ยังไงวะฉากต่างๆซีนต่างๆมึงเชื่อมกันได้ไง จู่ๆมาเชื่อมกันได้ไงผมไม่เข้าใจ นะครับทั้งตรรกะตัวละครการเล่าเรื่อง นะครับมันเชื่อมกันได้ยังไง ตรรกะตัวละครที่อยู่ๆแม่งก็เปลี่ยนอารมณ์การอุดมการณ์แบบอีหยังวะ แบบดื้อๆเลยคือเปลี่ยนอุดมการณ์แบบดื้อๆไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ แอคชั่นก็สั้นชิบหายไววอดครับไหนเคลมมาซะดีเลย เออพูดมาซะดีเลยว่าไม่จะดีกว่าดัมเบิลดอร์สู้กับเออจำชื่อไม่ได้มันนานแล้ว นะครับ เส้นเรื่องก็เอาง่ายผมไม่ได้เป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ผมจะจำชื่อไม่ได้ก็ไม่แปลกนะครับ เส้นเรื่องก็ยุ่งเหยิงครับจากภาคก่อนนะครับจนมาถึงภาคนี้แต่ว่าภาคนี้ดีขึ้นมาหน่อยที่มันยังประคับประคองเส้นเรื่องมาได้ นะครับมันเลื้อรังจากภาคก่อนนะครับไอ้เรื่องเส้นเรื่องเนี่ย การดำเนินเรื่องก็ช้าหนืดไม่รู้จะช้าทำไมในเมื่อมันตัดบทตัด ฉากตัดซีนอะไร จนรู้สึกไม่สุดไปเยอะมากไม่รู้จะหนืดทำไม แต่ยังดีที่ภาคนี้ยังพอ คงเส้นคงวาประคับประคองตัวเองไหวได้นะครับเรียกว่าดีกว่าภาคก่อน ไม่มากเกินไป นะครับดีกว่าภาคก่อนไม่มาก ผมให้ หกจุดเจ็ด เต็มสิบครับ ใช่ครับมันดีกว่าภาคก่อนไม่มาก ใครชอบก็ชอบเลยส่วนตัวผมชอบภาคแรกมากกว่า นะควรควรจบตั้งแต่ภาคแรกแล้วครับตั้งแต่ควรจบตั้งแต่ในตัวมันแล้วครับ อันนี้พูดจริงๆนะ ส่วนใครคิดเห็นยังไงเม้นได้เลยแต่อย่าด่าเออด่าก็ได้เอาเลยสาบส่งก็ได้นะผมไม่ใช่แฟนแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ผมก็ดูครบทุกภาคนะครับดูทุกทุกแฟรนไชส์แฟรนไชส์ในจักรวาลเดียวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ดูหมดครับทั้ง Fantastic Beasts แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ดูครบทุกภาคนะครับแต่บอกตรงๆนะชอบภาคแรกมากกว่าของ Fantastic Beasts นะ เออ ส่วนวันนี้นะครับวันสงกรานต์วันที่สิบสี่เมษายนก็วันคลิปลงหรืออาจจะเป็นสิบห้าก็ได้ก็วันสงกรานต์เหมือนกันนะครับก็ขอให้ทุกคนเที่ยวปลอดภัยเล่นน้ำระวัง นะครับโรคโควิดยังอยู่ในอากาศตกนะครับรักษาตัวเองนะครับถ้าใครกลัวก็อย่าออกจากบ้านอยู่บ้านไปนะครับอากาศร้อนก็ทนได้เราเราก็เอาสระมาตั้งหน้าบ้านเล่นน้ำคนเดียวเออไม่ก็ไปชวนเพื่อน นะครับแต่ขอให้ตรวจ เอ ที เค กันด้วย นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงในวันปีใหม่ไทยขอให้สนุกกับ วันปีใหม่ไทย วันสงกรานต์สาดน้ำกันระวังระวังเชื้อโรคด้วย นะครับแล้วเจอกัน นะครับส่วนผมไม่โดนทหารเหลือแค่ถูกหวยอย่างเดียว นะครับตอนนี้เหลือแค่ถูกหวยอย่างเดียวแล้วนะครับก็ ไม่โดนทหาร นะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับ Adios.